I switch, I'll melt your face off, disappear, I'm your eraser. In the cut just like a razor, murked up in this world, my blazer. I got all the boys on me, I got all the lines on ring. Knocking dead, turning heads, I got all the eyes on me. Pretty face, 걸어 들어와 유행 선두자 원하지만 못하잖아.
สวัสดีผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยช่องของ Mihail Channel อยู่เกมของ One Piece Bounty Rush ชมซึ่ง ผมก็ขอการแจ้งก็คือผมทำการเปลี่ยนชื่อช่องแล้วเป็นชื่อช่องของ NP ไม่ใช่สิ Mihail Channel ไปนะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวใหม่อีกครั้งด้วยนะโอเควันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวตัวละครซึ่งเป็นตัวละครของ ยามาโตะนะชมนี่ เป็นตัวละครที่มาก่อน3ปีนะช่วงคอนฉลอง3ปีนั่นเองชมนะ และที่ผมใช้เป็นเหรียญของสายวิ่งชมมี โดฟาพิงโก้ลอแล้วก็เหรียญลูซี่นะออฟก็คือเน้นของพลังชีวิตแล้วก็ ADK เป็นหลักนะฮะ ส่วนซับที่ผมใช้นะก็คือ165.3% 6 แท็กนะฮะ มี Attacker กลุ่มหมวกฟางพาราเบเซียกับตันโลกใหม่ก็รุ่นที่ชนะที่สุดนะฮะอันท้ายเองนะ ยามาโตะมีข้อดีตรงที่ มันกันน้ำแข็งนะชมนะ แล้วก็น้ำแข็งกัดของยามาโตะนะฮะแล้วก็ ถึกกับสายหมัดด้วยนะสายหมัดตอนนี้คือเกลื่อนมากนะเช่นเอสยามาโตะเลยเราก็สามารถสู้ได้นะฮะถือว่าดีมากๆเลยนะ โอเคมาดู gameplay ว่ามันเป็นยังไงชมไปยามาโตะร่างนี้นะไปเลย let's go เจอกัน มาที่ตาแรกชมมีด่านของเดโรซ่านะเป็นด่านที่มีปลาอีกแล้วชมนะเฮ้ยเราเจอเจ็ดเทศตอนตลาดปากี้ด้วยนะ เราเจอท่านแบบว่าจักรพรรดิปากี้ด้วยนะโอเคธงกลางเป็นคิดรอนะคิดรอเขาได้เป็นคิดก่อนโอเคธงกลางเราได้แต่ว่า โอ้โหแคคเกอร์ครึ่งหลอดเกินไปละแคคเกอร์ครึ่งหลอดโคตรแรง <laughs> อะไรเนี่ย โอ้ยกลางไหวไหมอะ แฮกเกอร์มาเราแฮกเกอร์เราขอไปโซ่นะว่าเราสู้ไม่ได้นะแฮกเกอร์เนี่ย โอเค ไหวไหมคิด นั่นแหละน่าจะไหวอยู่นะเพื่อน หลบได้อยู่โอเค อันนี้ปลามันไปหรือยังเนี่ย โอเคปลาน่าจะไปแล้วชมนะมันมาแล้วมันมาแล้วปลามาแล้วปลามาแล้วอึ๊บลบ ตายเอาปลาไม่ได้นะชมนะบอกเลยตายเอาปลาไม่ได้เนี่ย นี่กาเต็มเซิร์ฟชมนะนี่กาเต็มเซิร์ฟอีกแล้วเนี่ย โอเค บาทาคนละท่าละเต็ง โกโมโกโมโน กิกันโต ครูภาษาในทีนี้รับรองจนเราแตกนะฮะ โอเคเรารอเกิดใหม่ชมนะตอนนี้ก็ สถานการณ์ก็ถือว่าเราเสียเปรียบอยู่นะตอนนี้นะ เราไม่มีวิ่งเราวิ่งแค่ไคโดนะตอนนี้นะ เรารอเกิดเราเอามาทงคืนนะตอนนี้อึ๊บไคโดไปแล้วชมนะไคโดไปแล้วโอเค เรารอเอาใหม่หรือคืนใหม่นะตรงกลางเราห้ามเสียก็พอนะท่านผู้ชมโอเค โทโรเขาโดนตัดเลือดนะฮะ ติดช็อตไปบาทาบับตายเรียบร้อย ธงสอห้ามเสียนะฮะชมห้ามเสียเด็ดขาดเลยนะฮะ เฮ้ยปลาใหม่ครับปลามาบ่อยจังอะโอเคไม่โดนนะ ดึงไอ้กลางเพื่อนกลางเพื่อนกลางกลางเพื่อนห้ามเสียกลางนะ ห้ามเสียกลางนะเพื่อนจบเลยเนี่ยเสียกลางคือจบเลยนะ โอเค แฮกเกอร์เราไม่โซ่นะฮะ แฮกเกอร์เราไม่โซ่นะบอกเลย สู้ยากแฮกเกอร์ นี่ไงของเราสู้ยาก เอ้ยโดนปลาเรียบร้อยอ้าว แฮกเกอร์ก็โดนปลาเหมือนกันนะชมอึ๊บไปอึ๊บไปก่อนดีกว่า เราไปก่อนดีกว่าชมก่อนเราจะตายปลามาปลามา โอเคดึงก่อนดึงก่อนดึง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  เราสายวิ่งทำนะเราทำแค่สายวิ่งนะตอนนี้นะ slow slow มา slow มานี่กาเข้ามาโอเคสวยสวยสวย ดึงไปสี่ธงนะเรียบร้อยชมเราได้เกมนำนะฮะโหนี่กาใช้ skill นี่ละ เรารอบทติดนะฮะเราน่าจะได้เปรียบตอนนี้นะเรามาฮึบดอท นั่นแหละมาเลยเพื่อนมาเลยมาเลย มาเลยเพื่อนมาเลยนั่นแหละมาเลย ล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้าโทโลล็อกเป้าโทโล <laughs> ไม่ล็อกเป้าไม่ได้คืออะไรเนี่ย โอเคใช่ไหมเรารอถอดตรงกลางก่อน อ่ะทำไมดอททำไม มาเลยเพื่อนมาเลยมาเลยไม่เป็นไรหรอกมาเลย โอเคกลางห้ามเสียนะกลางห้ามเสียเด็ดขาดสวยจัดจัด สวยมากเพื่อน เฮ้ยเอสจะมาโตโคตรเอาเรียบร้อยชมก็ชนะไปครับเรียบร้อยตาแรกนะฮะ กูจับไปชมนะ ไปชมมาตาที่สองไปดีกว่า let's go เอสจะมาโตสองตัว มาตัวที่ตาสุดท้ายนะโอเคมาอยู่ที่ด่านของบาราตี้เอสเตทนะพอกลางคืนนั่นเองชมนะก็เราขอไปตรงกลางก่อนนะเฮ้ยใครมาคิดรอปะ คิดรอขอก่อนนะเพื่อนอึ๊บนั่นแหละสวยเฮ้ยตรงกลางไม่ดึงนะเพื่อน กลางไม่ดึงหรอกลางไม่ดึงหรอ ยังโดนอีกเหรอเนี่ยเกินไปแล้วยังโดนอีกเหรอ โอเค ขอคิดรอมาอีกคิดรอมาอีกคิดรอตั้งสองตัวชมนะ ลบไป น่าจะไม่ทันอ้าวเขาไม่ดึงเฉยโอเค เอาเบอร์นะเอาเบอร์นะ เอาเบอร์เขานี่นะ โอเคดอทหรือเปล่าเพื่อน โอเค ไม่ตายนะเอาเธอกับหมัดนั่นเองนะ <laughs> ไอ้เพื่อนทำดอททำไมเพื่อน บอกจบแล้วทำมันดอท ดึงดึงแล้วเข้าดึงแล้วเข้าดึง อะไรดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ คิสรอมานะดอทไปเรายังไม่ตายครับนะ เราขอลงสองก่อนนะขอคืนก่อนฮึบ ตรงนั้นไหวอยู่ใช่ไหมไม่น่าไหวละ โอเค ดึงกลับมาได้นะสวยนะเพื่อน เก็บไป2ช็อตสวยมากเมื่อกี้แชงมาแชงมาโอเคสวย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  นม แชงมากันนะไม่ได้นะชม โหลูฟี่เต็มเลย อึ๊บดอทไป อึ๊บ อึ๊บโอเคถอยก่อนเฮ้ยโดนนะชมนะ เราโดนกระสอบทรายตอนนี้ชมนะ ถอยก่อนเลยถอยก่อนเลยเรารับ damage ไปมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วเพื่อตาย โอเคชมเราตายไปนะธงเฮ้ยเพื่อนไม่กันธงก่อนเหรอเพื่อนจะบอกทำไมอ่ะ เพื่อนไม่กันธงเลยตอนนี้นะชมนะ ธงกลางเหมือนจะเสียด้วยนะตอนนี้นะนิกะไปไหนไม่รู้ชมนะนิกะไม่กันธงชมนะนิกะปล่อยธงชม โอ้ไม่นิกะปล่อยธงนะชมนะ ธงสองไม่กันเลยบุกของบ้านอย่างเดียวเลยตอนนี้นะชมถือว่าแย่มากแล้วนะตอนนี้ โอเคตรงกลางได้ตรงกลางเสียนะแต่ว่าตรงบ้านเราได้ก็จริงนะ โอเคฮึบ โดนช็อตด้วยนะก่อนลงมา ลูฟี่ตรงนี้นะทำอะไรอยู่ไม่รู้นะลูฟี่ นิกาลงมาใช่ไหมอีกันโตะแน่นอนนะฮะ นั่นแหละโอเค ได้อยู่หรือเปล่าอ้าวลูฟี่ยิกมาใช่ไหม เอ้ยมาไม่ทันนะโอเค ช่วยหน่อยช่วยหน่อยนิกาช่วยหน่อยเร็วนิกาจะตายก่อนนะนิกา โดนลูฟี่ต่อยดอกละหมื่นว่าแรงชมนะ โอเค เราตายไปอีกแล้วนะชม โอเคเรารอเกิดแล้วรอเกิดใหม่ตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้วด้วยนะ4ธงถือว่า ชัยชนะหรือเปล่าเนี่ยโอเค ปึ๊บโอเคปึ๊บมาไปเลย ไปเลยไปเลยบนได้เปล่าบนอ่ะเราบนได้ไหม ไปดึงดึงบนไปเลยไปเลยขึ้นขึ้นขึ้น8วิไม่น่าทันนะเนี่ยขอตรงบนไหนแล้ว4วิไม่น่าทันนะเรียบร้อยชม จบไปที่เรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าหลับที่นี้ก็ขอขอบคุณมากจริงนะก็สวัสดีครับบ๊ายบายชมนะเจอกันนะฮะ